ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดของคางปลาหมึกผัดกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ ก็จะมีนะคะปลาหมึกนะคะ หลังจากเราทำความสะอาดแล้วก็หั่นชิ้นพอคำนะคะ ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ กระเทียมพริกไทยเม็ด แล้วก็รากผักชีใครจะโขลกรากผักชีลงไปเลย หรือว่าจะซอยแบบป้าเพชรซี่นี่ก็ตามชอบเลยนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอย น้ำตาล แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดบุบนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนี่นะคะ ก็มาต้มน้ำนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ให้แฟนทางบ้านใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงมาเลย ต้มให้เขามีกลิ่นหอมขึ้นมา พอหลังจากสมุนไพรของเรามีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราเอานี่ค่ะคางปลาหมึกของเรามาลวกนะคะ นี่ค่ะทำแบบนี้นะคะปลาหมึกของเราจะไม่มีกลิ่นคาวนะคะ เขาจะหอมนะคะ เวลาเราผัดออกมาแล้วนะคะ ค่ะหลังจากเดือดแล้วนะคะเราก็มาคนนะคะ นี่ค่ะ คนแล้วก็นี่ค่ะปิดแก๊สเลยนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ ตักขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะแฟนทางบ้านตักขึ้นเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาตั้งกระทะใหม่นะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะสามสหายของเรานะคะ ผัดให้หอมนะคะ ไม่ต้องไหม้นะคะ ให้หอม แค่ให้หอมพอ ถ้าไหม้ก็จะขมนะคะ ไม่อร่อย พอหอมแล้วนะคะ ก็ให้แฟนทางบ้านนี่นะคะ ตามด้วยปลาหมึกของเราเลย นี่นะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้เพิ่มน้ำราดข้าวสวย นี่ค่ะ นี่คลุกเคล้าเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่ก็จะหอมมากเลยนะคะแต่ถ้าแฟนทางบ้านไปผัดให้ไหม้นะคะสามสหายนะโอ้โหกินไม่ได้เลยนะขม ไม่อร่อยเลย คือปลาหมึกของเรานี่ก็สุกอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็ทำการปรุงรสเลยนะคะโดยการใส่ ซอสหอยลงไปนะคะ นี่ค่ะ มันจะหมดจากขวดแล้วนะคะเอาน้ำเอาน้ำต้มสุกนะคะใส่ลงไป แล้วก็ นี่ค่ะใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาล นิดหน่อยนะคะ ซีอิ๊วขาว ก็อย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะคะเพราะปลาหมึกในส่วนใหญ่เขาจะเค็มอยู่แล้ว นี่รอให้เขาเดือดก่อนนะคะ พอเดือดแล้วก็ชิมรสเลยนะคะ คือปรุงรสจนได้ที่นะคะของป้าเพชรซี่ได้ที่แล้วนะคะ พอปรุงรสได้ที่แล้วนะคะก็นี่ค่ะ โรยนี่นะคะผักชีลงไปเพื่อความหอมนะคะปิดไฟเลย นี่ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คางปลาหมึกผัด กระเทียมพริกไทยดำรากผักชีของเรา มาแล้วอลังการมากเลยนะคะ อาหารของเราแล้วทำไมช้อนกระจัดกระจายอย่างนี้
Oh, sorry.
ก็ <laughs> ช้อน
See it
อ้าวแล้วยูไม่มีสปอนไนส์คัทเหรอโซดามาแล้วค่ะ
No,
นู่นค่ะ
I make it pirate style.
ก็โอ้โหเอาน้ำมา show off เลยนะลุงคริสน้ำจะแบบว่าโชว์หน้าเลย นี่ค่ะของคุณคริสก็เขาคุณคริสเขาไม่ค่อยชอบทะเลนะ
Okay.
ยิ่งปลาหมึกไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะเดวิดโจนนี่ลุงคริสไม่เอาเลยนะคะเดวิดโจน no เดวิดโจนนะคะ ก็เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาต กินก่อนนะคะ
กินก่อนนะครับ
มากินไปด้วยกันค่ะ โอเค ลุยเลยจ้ะลุงคริส คือเมนูนี้ลุงคริสเขาไม่ค่อยโอเท่าไหร่แต่ว่าพ่อบ้านแม่บ้านป้าเพชซี่เขาชอบนะคะ แล้วก็ คางปลาหมึกค่ะ เขามาขายเมื่อวาน เห็นใจเขา เขาบอกเขาขายไม่หมดมันก็เน่าเขาขายถุงละร้อยเขาเหลืออยู่สามถุงป้าเพชซี่ก็เลยเอาของเขาหมดเลย อันนี้ทำสองถุงเองนะคะ ที่เห็นหั่นไปเห็นไหมอีกถุงหนึ่งเก็บไว้ใส่ฟรีซไว้ เผื่อย่างเผื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นใจเนาะเขาอุตส่าห์มาขายถึงที่ให้เราอะค่ะ บ้านหลังนี้นั่นจริงๆนะคะมีแต่คนเนาะ this house เอาทีมไปไหนจ้ะลูก เนี่ยป้าเอาฮอทดอกไว้ให้สามชิ้นน่ะ แต่ป้าทอดไปแล้วแต่ก่อนกินหนูต้องอบในตู้ อ๋อหนูจะไปกินอ่าหมูกระทะ อ๋อย่างหมูแล้วเขาเปิดแล้วเหรอ อ๋อซื้อหมูมาย่างกัน โอเคจ้ะขับรถดีๆนะ พระเจ้าอวยพรจ้ะ คือมีแฟนทางบ้านถามว่า เอ๊ะทำไมน้องทับทิมไม่ได้อยู่ อยู่ค่ะ นางอยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่นางไม่ค่อยอยู่บ้านค่ะ นี่ค่ะ อย่าง อย่างเงี้ยค่ะ เขามีเพื่อนค่ะ พอพอดีเขาย้ายโรงเรียนมาอยู่บ้าน เขาก็เลยมีเพื่อนมากขึ้นค่ะ จากเมื่อก่อนเขาเรียนในตัวอำเภอ เขาไม่ค่อยมีเพื่อนในหมู่บ้านเลย อันนี้เขาย้ายโรงเรียนมา อันนี้ดีนะคะ มันเป็นจิตวิทยานะคะ เมื่อก่อนน้องทับทิมเขาไม่มีความสุขแบบนี้นะ ป้านั่งคุยวันนั้นเพื่อนเข้ามาคุยกับป้าเพชซี่นะเขาบอกว่าร้องไห้ตลอดเลย เขามาร้องไห้กับเพื่อนเขาในหมู่บ้าน ตอนที่เขาเรียนในอำเภอ ร้องไห้แบบ เหมือนเขาไม่มีความสุข เหมือนเป็นเด็กเก็บกด ทีเนี้ยพอเขามาย้ายโรงเรียนค่ะ ทับทิม change a lot more more laugh หัวเราะ สนุกแล้วเขามีเพื่อนเนี่ยค่ะเขาก็ไปกินหมูกระทะกับเพื่อนเขาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาก็ไปกัน เดี๋ยวป้าเพชซี่ให้ดูนะเราจะยกให้ท่านดูเลยนะคะนู่นค่ะนางไปแล้วค่ะ เห็นไหมอ้าว ตรงไหนละถนนนะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว ลุงคริสบอกไปแล้วนะคะ นู่น เห็นไหม
You have to be quicker.
เออ
She have a fast motorbike.
เออ นางแบบว่าเร็วมาก เห็นไหมอุ้ย อันนี้มัน มันด้านไหนเนี่ย มันต้องอย่างนี้สิเนาะ โอ้ย มันกล้องไม่โออ่ะ คือเราเลียวเกินหรือเปล่า โอเค ไม่ดีอะ เห็นไหม หรือขยับอีก
Yeah.
อ่า ตรงนี้โอเคเนาะ
Yeah.
<laughs> real
Yeah, yeah.
real time นะคะ คือ นางต้องขับรถไปนะคะ เอากลายเป็นไม่ค่อยเห็นไส้กรอกลุงคริสเลยอะ ต้องขยับนิดนึง <laughs> เอากันจังสี่เลยเด้อค่ะเด้อโอเคค่ะ ได้ฤกษ์ได้ยามตามท้องเรื่องแล้วค่ะ จะกินแล้วค่ะแม่เขาก็มีผักค่ะเขาเอาลูกน้ำอะไรไม่รู้เขาไปขอเพื่อนบ้านมานะคะไปขอเพื่อนบ้านเรามาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ มากินกับแจ่วทีนี้ก็เหลือมาตอนเที่ยง ตอนเที่ยงก็ไม่มีใครค่อยค่อยกินของนาง แต่ถ้าแกงใส่ไก่จะอร่อยค่ะ เออลืมเอาช้อนมาตักน้ำพริกกะปิว่าข้ามหุงเละไปนิดนึงขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะกว่าจะได้กินอุ้ยตาย
Today she's so chatty.
เป็นไงฮอทดอกอ่ะ
Mm.
มันมัน โอหรือเปล่า
I like them.
มันไม่ที่ไอที่ I like อ่ะ color white
They're better.
เหรอ
Yeah, they're better.
อันนี้
The other one, the other ones are so dry.
คือ อ๋อ
Mm.
ไม่ taste อะหมูหรือเปล่า
Oh, sorry, it's the toad.
หมูหรือเนื้อดูแดงอะ
Moo.
ลุงคริสเขารู้ว่าป้าไม่กินตูดนะคะ
Do you want?
No no you bite first กัดก่อน bite คือกัดนะคะอืม
No. Go.
better taste more herb
Yeah, good.
เหมือนสมุนไพรเยอะ ป้าเพชซี่จะชอบเอ่อแบบนี้แหละค่ะเขาข้างในเขาจะมีอยู่สี่อันสี่ชิ้นนะคะเขาจะขายร้อยหกสิบห้าหรือร้อยห้าสิบห้าร้านอุบง
Au bon.
อุโบ
Au bon.
<laughs> อุโบนะคะ
Yes.
ค่ะ แล้วทีนี้มันจะเป็นแบบว่าเนื้อเขาจะขาว ทีนี้ที่ลุงคริสซื้อมาเนี่ยเนื้อจะแดง เหมือนใส่พริกแกง ไอ้ที่พี่ป้าชอบน่ะ เหมือนแบบเนื้อไม่ได้ใส่พริกแกง ทีนี้ป้าก็เลยเฮ้ยอันนี้มาป้าไม่รู้ว่า taste ยังไงเฮ้ยพอชิมแล้วโอเค แต่จืดไปหน่อยเนาะแต่อันเนื้อขาวนะคะเหมือนไม่ได้ใส่พริกแกงนะอันนั้นน่ะจะเค็มหน่อย
Yeah. I like chilled sausages because you can put them in the sauce.
อืม
That's good.
เอา rice ไหม you want rice ถามลุงว่าจะเอาข้าวมาอุ้ยเหรอ
No, no, no. No carbs. I'm on diet.
อืม <laughs> yes yes
You don't believe me?
<laughs> one day or half day Proof one month please
Let's go eat ice cream.
บอกลุงคริสบอกว่า โชว์ก่อนหนึ่งเดือน ไม่ใช่ว่ามาลดมื้อเดียว ไม่กินคาบเดียว ไม่กินมื้อเดียวแล้วมาบอกว่าฉันลด เดี๋ยวมื้อเย็นฟาด ไอติมถูกกิโล <laughs> เนี่ยคือ break เนอะ
For me
break
or for you?
you ไงอ่า breakfast not not eat nothing diet lunch eat ส่วนดินเนอร์ค่ะ
Mm-hmm.
อ่าไอติมสองโล ดูก่อนต้องดูก่อนนะคะ คนเรามันต้องใช้ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลา พิสูจน์คน
Sound like a perfect life.
<laughs> yes อือหือ อืม ป้าตำเอง
Mm.
ไม่ค่อยเน้นน้ำตาลมากไม่รู้ ไม่รู้คนงานเราก็ยังไงเนาะ แต่เขาทำโทษเราเนาะ แม่ก็ทำขนมจีน ทับทิมก็อยู่กับเราเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิม
Mm, good wind.
อืม ตั้งแต่นางเป็นสาวเนาะ นางไม่เหมือนแต่ก่อน นางเป็นเด็ก แต่ก่อนนางก็จะติดยาย ติดป้า อย่างนี้นางติดเพื่อนไปแล้ว เนาะทับทิมก็ friends
อะไรนะ
ไม่ have เอฟ ซี อาร์ ไอ
อ่าฮะ อืม
ทับทิม still stay with us or not Why ไม่ see เดี๋ยวคลิปวิดีโอ
Ah.
I say yes she still stay is พอมแพมคือ she เป็น young teen now
Sometimes I not see her for one week.
อื ม she not the kid anymore เขาไม่ใช่เด็กแล้วค่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยติดยาย โซดา อย่าไปหาน้องเป็ดนะ
Stop.
นั่น นั่น โซดา นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะ โซดาเนี่ยบางทีไม่อยากจะ ไม่อยากจะว่าเลยนะคะ แต่จริงๆค่ะ นะคะ ดูนะคะ ตอนนี้โซดา มาแอบมองเป็ดนะคะ นี่ค่ะ นางจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะ แต่นางก็จะเดินมาเพราะว่าเวลาลุงคริสดุ นี่ค่ะ นางกลับมาแล้วนะคะ น้องเป็ดของเราก็อยู่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะป้าเพชชี่จะให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะ เอ่อ นี่ค่ะพริกพริกยักษ์พริกยักษ์ของลุงคริสนะคะ หรือว่า กระเจี๊ยบเนี่ยนะคะ บ้านเราแม่ป้าเพชชี่บอกเสียใจมาก ตอนแรกอ่ะมันมีอยู่สองต้น แม่ป้าเพชชี่ไม่รู้ต้นอะไร แกแกถอนไปค่ะ แกบอกอุ้ยเสียใจมากเลยนึกว่าต้นหญ้า นี่ค่ะมันเหลือต้นเดียวค่ะ ตอนนี้มีสามลูกเดียวให้ลุงคริสมาตัดนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จให้แกตัดนะคะ เพราะว่ากระเจี๊ยบถ้าแก่แล้วจะไม่น่าไม่ไม่ไม่อร่อย มันแข็งมันกินไม่ได้เนาะ มันแข็งอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้กำลังพอกินเลยนะคะ เดี๋ยวให้ลุงคริสมาตัดหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ น้องเป็ดก็นะคะ อยู่เหมือนเดิมแต่ไอตัวสีน้ำตาลนะคะชอบบินขึ้น ชอบบินขึ้นเมื่อเช้านะคะ เมื่อเช้าเนี่ย เอ่อน้องยาเขาเอามาเอาอ่าอะไรนะด้านหลังก็เจองูตัวเล็กๆค่ะเหมือนไส้เดือนอ่ะกำลังโตเลยนะคะ นี่ค่ะก็มาอยู่มาแอบอ่ะคือมันกลางทุ่งนาเนาะถ้าเรายังไม่มีรั้วเป็นสัดเป็นส่วน จริงๆอ่ะป้าเพชซี่นะคะหลังจากที่ป้าถมที่คือป้าจะเซ็ตที่ดินอีกไงคะคือต้องรอปีหน้าค่ะ ป้าจะเอาตะข่ายนะคะ มามานี่ค่ะ ประมาณครึ่งรั้วเลย รอบเลยเพื่องูมันจะได้ไม่เข้าอะค่ะ คือจะแบบว่าถึงเข้าก็จะเข้าน้อยนะคะคือเราต้องเข้าใจว่า บ้านเราเปิดโล่งเนาะ มันเป็นพื้นที่เปิดโล่งอะค่ะ ทีเนี้ยพวกงูอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเลื้อยอย่างเงี้ยข้างล่างก็ได้ป้าเพชรซี่ก็เลยจะ เอาเน็ตเน็ตก็คือตะข่ายอะค่ะนี่ค่ะ มามัดใส่ให้สูงประมาณเนี้ย ไอ้ด้านชั้นที่สองนี่ค่ะ คือมัดเลย มัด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 ยาวเลยค่ะยาววิ่งยาวเลยนะคะ ก็แบบว่าต้องวิ่งยาวเลยไม่วิ่งยาวไม่ได้นะคะ ต้องวิ่งยาวเลยถึงจะแบบโอ้งูจะได้ไม่เข้า แต่ทีนี้ปัญหาคือบ้านหลังใหญ่ของเราก็คือยังไม่มีรั้วอีก มันก็จะมีเห็นไหมมันเปิดโล่งอะค่ะคือบ้านเราเปิดโล่งจริงๆค่ะ เปิดโล่งมากแต่ปีหน้าเนี่ยคิดว่าอะไรอะไรก็จะคงจะเรียบร้อยนะคะตอนนี้เราก็ต้องทยอยเนาะเพราะป้าเพชรซี่ก็มีโครงการจะไปเมืองนอกด้วยเนาะมันก็ต้อง save ตังค์อะเออพูดตรงๆเนาะ เราก็ต้องแบบว่าโอ้โหไปเที่ยวเวนิสด้วย มันก็เลยต้องแบบว่าต้อง save โอ้โหคิดทำไมสัก <laughs> สักไส้กรอกน่ากลัวมากเลยหิวขนาดนั้นเลยเหรอ น่ากลัว
You see everything, huh?
<laughs> Yes I film ไงเลยก็เลยสิอยู่ลูกน่ากลัวมาก
Like a C C T V.
<laughs> ลุงคิดบอกมี ซี ซี ที วี ด้วยนะอย่างเงี้ย ไม่ค่ะสดาก็นอนอยู่ตรงนี้นะคะเฝ้าน้องเป็ดค่ะ นางไม่ได้เฝ้ายามนะคะน้องเฝ้าเป็ดค่ะ ก็โอเคเรากลับมากินข้าวกันต่อดีกว่าเนาะ โอเคนะคะมากินกันต่อเนาะสดาก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม อย่าขยับมานะลูกเดี๋ยวเก้าอี้แม่ทับ โอเคค่ะ คือปีนี้ ธุระเยอะมาก เห็นไหมเพิ่งไปต่อวีซ่าลุงมาประจำปี บ้านก็เพิ่งขึ้น ไปต่อวีซ่าไปเมืองนอกก็เพิ่งไปจะไปเมืองนอกอีก มันก็เลยธุระเยอะมาก บางครั้งก็หัวหมุนเหมือนกันนะคะ ไหนจะสวนก็จะแต่งไอ้นู่นก็จะทำไอ้นี่ก็จะทำไอ้นี่ก็ยังไม่แล้วเสร็จ นะคะก็ค่อยๆแก้กันไปเนาะ ค่อยๆทำกันไปอะค่ะ มันก็ มียี่สิบสี่ชั่วโมงเองเนาะต่อวันอะ เคยเป็นไหม เวลาเรายุ่งๆอะเราอยากให้เวลามันยืด แต่เวลาเราไม่มีอะไรทำเราอยากให้มันผ่านไปเร็วๆจังหรือว่าเวลาเราเจ็บปวด อกหัก เราอยากให้เวลามันผ่านไปเร็วมากเราไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ แต่มันเหมือนนาน แต่เวลาเรายุ่งๆอย่างเงี้ยค่ะไอ้นู่นก็จะทำไอ้นี่ก็จะทำเดี๋ยวจะให้น้องยาทำนี่เดี๋ยวหมดวันละเดี๋ยวหมดวันละ เหมือนแป๊บแป๊บ พอป้าซี่ทำอันนี้อ้าวอุ้ยบ่ายสามบ่ายสี่แล้วเหรอโอ้โหนี่ยังไม่เสร็จเลย ไม่ค่ะคนยุ่งบางทีมันลืมเวลาเนาะ when you busy too much you forget time นี่
Yeah.
เออ อร่อยมากอันนี้ ไปลองทำดูครับเป็นกับแกล้มนี่สุดยอดเลย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดห่อผักก็ได้นะคะ พวกห่อผักสลัดอ่ะ อืมเดี๋ยววันหลังจะทำแบบนี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
Look like mushrooms.
อืม
Mm. If mushrooms I eat too.
มันคิดบอกว่าเหมือนเห็ดเหมือนเห็ดอ่ะ
Elephant egg heck.
อืมไม่ใช่เห็ดอะไรนะ ชิเมจิ อืม
Mm-hmm.
เหมือนเห็ดชิเมจิ
Mm.
เอาเห็ดชิเมจิมาผัดก็ได้นะคะแบบเนี้ย แต่อันเนี้ยเป็นกับแกล้มได้เลิศเลยล่ะค่ะลองดูนะคะ ทำแบบเป็นเมี่ยงก็ได้ เมี่ยงคางปลาหมึก ผัดกระเทียมพริกไทยรากผักชี พริกไทยดำ แม่ป้าเขาจะหุงใส่น้ำเยอะเพราะเขาฟันไม่มี ป้าเพรชชี่จะหุงข้าวแข็ง เหมือนเส้นสปาเกตตี้เมนูก่อนอะ ลุงคริสก็เป็นคนกินแข็งค่ะ เวลาป้าต้มป้าจะต้มเละๆลุงคริสจะ <laughs> รีบปิดไฟก่อนเลย You like spaghetti little bit dry เออ not dry You like stone little bit
Mm.
อืม
Mm-hmm.
แต่ป้าเพรชชี่ชอบนิ่มแต่ลุงคริสเนี่ยแกมาเห็นแกจะเทน้ำก่อน แกชอบแข็ง บางทีกินไม่ได้เลยเหมือนไม่สุกอะ แต่ลุงก็ชอบ
You have to say al dente.
Al dente คือ
Al dente.
not
คือ not not like a chalk.
อืมเขาจะไม่ชอบนิ่มๆมากๆอะ
Pasta cannot be like chalk.
Yeah, same like when my mama cook rice
Mm-hmm.
my mama จะ cook more water
Mm.
ข้าวมันจะนิ่มนิ่มอะ
Yeah, because you have no teeth.
อืม <laughs> เกียบอกใช่แม่เธอไม่มีฟันแกไม่มีเหลือสักเส้นนะคะเอ้ยไม่ใช่สักเส้นสักสักเล่มเลยนะ
Hmm.
หมด มีแต่ฟันปลอมแล้วก็เวลาแกถอดเห็นไหมหน้าแกก็จะเหมือนเด็ก แล้วก็ ป้าเพรชชี่หุงจะแข็ง เวลาโซนเนี้ยแม่เขาถึงจะหุงเอง โซนในบ้าน ป้าเพรชชี่จะหุงเอง หืม Finish มะ
Yeah. Mm, mm, not sure yet.
อื้อหือ
We'll see. But they're really good.
เอา โซดาไหม
No, no. But they're really good can buy again.
อื ม
Next time we go to the Obo.
but I like
Obon in Ubo.
yeah but I like color white
Hmm?
price same same
Really?
อือฮึ
You think the พริกยักษ์ the สุก already?
Yeah,
สุก
not สุก but them them already for eat.
They have to be แข็ง
อือฮึ
Oh, okay.
ลุงคิดถามว่าลูกกระเจี๊ยบหรือว่าพริกใหญ่ของคิดอะโอเคยังโอเคแล้วต้องตัด
Hmm. Okay.
You know if you not cut
Hmm.
if you not cut in the neck ก็ cannot grow because you need food too.
True. So you think you can cook them too, or you eat them deep?
Can eat dip and can make in a hot water make them แบบ
Hmm.
same salad อะ cook with water quickly.
I want to try.
เอาไปลวกลุงคิดบอกอยากจะลองกิน Yes. เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ลุงคิด finish คลิปหน่อยสิ
Mm, got full mouth.
เต็มปากอยู่นะคะคุณโซดาก็ลุ้นนะคะ
Soda, finish clip.
หนูพูดไม่เป็นพ่อ อ่ะ
Soda.
โซดาบอก อ่ะ ไปหาพ่อสิโซดาช่วยพ่อปิดคลิปลูก
No. ไม่เอาครับตอนนี้นะครับป้าเพชรซี่ลุงคริสโซดากิน
โซดาไม่ได้กิน
เอ่อผักบุ้ง <laughs> โซดากินกิน later
<laughs> โซดาบอกก็หักหนูไม่ได้กิน
<laughs> กินผักบุ้งไฟแดงเผ็ดนิดหน่อย แล้วก็มีเอ่อไส้กรอกเอ่อไส้กรอกฝรั่งไม่รู้ มี
ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ
ปลาหมึก ดูเหมือนกันเฮก
ดูเหมือนเห็ดนะคะ
และป้าเพชรซี่บอกเผ็ดเผ็ดเอ่อ
ไม่ใช่ดูเหมือนกัน น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
อือฮะ
and some
เม็ดกระถิน
mekatin. Thank you for watching. See you tomorrow. Bye bye.